สวัสดีค่ะ ยังคงอยู่ในการนำเสนออาหารสุดแปลกยุค 70 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเจออาหารที่โคตรแปลก ดูดีๆนะคะ ดูให้มันเป็นอาหารจ้ะ อันนี้มันก็คืออาหารที่นิยมจัดอยู่บนโต๊ะงานเลี้ยงนะคะ สมัยยุคประมาณ 60 ถึง 70 ค่ะ คนสมัยนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นฮิปปี้ฮิปปี้หน่อยนะคะ อะไรมันก็จะดูแนวแนวยั่วๆฮิปฮิปหน่อย ไอสิ่งนี้นะคะ มันคืออะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลย ไม่ค่ะ ไม่ต้องกลัวมันนะคะ มันก็คืออาหารบนโต๊ะ เวลาจัดงานเลี้ยงกัน มันจะชื่อว่า Candle Salad ค่ะ Candle Salad หน้าตาอย่างนี้ ส่วนประกอบมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย ง่ายๆเลยจ้า ใครมีแอปเปิลก็ใช้แอปเปิลนะคะ ใครมีสับปะรดก็ใช้สับปะรด หั่นเป็นแว่น แล้วก็กล้วย1อัน แล้วก็ตรงหัวที่มันแดงๆเนี่ยนะ หัวที่มันแดงๆเนี่ย ซึ่งก็คือเชอร์รี่เชื่อมนั่นเอง เอาทั้ง3อันนี้ประสานกันด้วยไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันเสียบเสียบ แล้วก็เอาไปโชว์บนโต๊ะนะคะ รับรองว่า งานเลี้ยงของคุณมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน มันต้องมีคนโจทย์ขานเป็นไปได้อีกนานค่ะ นี่ไม่ใช่ขนมมั่วๆนะคะ มันเป็นของกินจริงๆที่คิดมาแล้วในยุคหนึ่ง Candle Salad จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ